โอ้โอเคครับทุกคนครับ วันนี้ครับผมมีแบบไอ ไข่อะไข่ไก่อะผมไปเจอไข่ไก่ลูกใหญ่มากครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ พี่ช่วยถ่ายหน่อย ไปตามมาครับ มาเลยมาเลยทุกคน ผมตื่นเต้นมากเลยครับ มาเลยมาเลย นี่ครับมันอยู่ในป่าครับ เข้าได้ไหมครับ นี่นี่นี่ตรงนี้ครับ พอมองเห็นไหมครับตากล้อง มองเห็นไหมครับ
เห็นเห็นครับ
นี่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 มาดูครับนี่ ดูดิทุกคน
โอ้ไข่อะไรอ่ะ
โอ้ย ดูดิ <laughs> ลูกใหญ่มากเลยครับ แต่ว่าแบบไข่อื่นๆมันลูกเล็กมากเลยนะดูดิ
เออ ไข่ห่านไข่ห่าน
ไข่ห่านโอ้ดูดิพี่ นี่ครับ สุดยอดไหมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเก็บก่อน
ไข่จระเข้เปล่า
โอ้ยดูดิไข่จระเข้ <laughs> ใช่เหรอ เห็นว่าบอกว่าไข่ห่านครับ ดูดูดูไปทุกคน
อืม
เดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบกัน
อืม
ระหว่างไข่ไก่กับ ไข่ห่าน อันไหนมันจะสวยกว่ากัน
อืม
ทุกคนไป ตามไปครัวเลยไป เดี๋ยวผมจะไปทอดให้ดูเลย
อืม อืม
นี่ลูกใหญ่โคตรอะใหญ่อะ ลงติ๊กต็อกอ่ะ ครับพี่
<laughs>
ไม่น่าไปกวนเลยนะ
เฮ้ย เอ้ยไป สายไหมอ่ะ
มาครับมา
<laughs>
นี่ ดูดิทุกคนมาดูใกล้ๆเลยครับนี่
เออ
ดูดิ โอ้โหสองลูกยังเทียบไม่ได้อะผมว่าประมาณสามลูกอะต่อเทียบได้ไข่ไก่หนึ่งฟองอะ
เออ อืม
ดูนะครับนี่มาเลยกระทะ
มาสามลูก
นี่
อืม
นี่น้ำมัน
อืม เออ
ดูดิครับ ลูกอย่างใหญ่อะทุกคน
ถ้าทำไมไม่ให้มันเป็น
เดี๋ยวผมจะทอดเปรียบเทียบนะครับว่า ทอดไข่ไก่ก่อนแล้วกัน
เออ ต้องไม่ให้มันเป็นตัวเนาะ ทำเมนูอะไรอ่ะ
เมนูทอดไข่ดาวธรรมดาเนี่ยพี่
อ๋อ
นี่นะครับ นี่ไข่ไก่ครับ ขนาดเท่านี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าว่าไข่ห่านของเราครับ ลูกเท่าไหนครับ
ได้แล้ว
นี่ไข่ไก่นะครับ มา ทีนี้ครับ นี่จะออกมาเป็นตัวนี่ฮาเลยนะ
เออ
นี่ถ้าออกมาเป็นตัวนี่ฮาเลย
อืม มีไข่แดงสองฟองไหม
เฮ้ยเนี่ยพี่รอลุ้นอยู่ ดูนะครับดูดู
ล้นล้น
โอ้
อ๋อ
โหทุกคน โอ้ใหญ่สุดยอดสุดยอดอ่ะคิดดูว่าไข่แดงโคตรใหญ่อ่ะโอ้โห นี่ครับระหว่างเปลือกมันดูนะเปลือกมันครับโอ้โหสุดยอดอย่างใหญ่อ่ะ
เรียนไข่แดงไหม
โอ้ดูพี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน โอ้โห
อืม
สุดยอดมากเลยครับ ผมจะทอดแบบนิ่มๆเลยครับไม่ให้มันกระทบกระเทือน อ๋อผมว่ามันได้สุกแล้วแหละ
อืม
เดี๋ยวขึ้นแล้วนะครับ
แค่แค่เออ
ดูนะครับนี่เต็มถ้วยเลยมั้ง นี่ โอ้โหใบเดียวมันเริ่มเทิมเลย สุดยอดจริงๆครับ
พูดภาษาตายเลยเขาก็จะได้ได้รู้ว่าคนได้
อืม
คนเขาก็จะได้รู้ว่าคนได้คนได้ก็ทำงานอร่อยมาก
นี่ครับ
อืม
สุดยอดไปเดี๋ยวผมจะพาไปให้ เจ้าของเขาชิมคนแรกเลย
ไป
ไปอีกก็ พี่ลองชิมคนแรกอ่ะทอดมาแล้วอ่ะ ระหว่างไข่ห่านกับไข่ไก่อ่ะ
อ๋อ อืม
นี่เขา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 มาเชิญเขามาชวน
ที่ไหนอ่ะมา
อยากดูรสชาติก่อน
เออเอามามามา
อุ้ยไม่ไม่สุกอ่ะ <laughs> ดิบนะ
ไม่สุกข้างใน
อร่อยไหม
เหมือนกันเหมือนไข่เป็ดนั่นแหละไม่ต่างกัน
เหมือนกันเหรอพี่
อืม
อ๋อ
โอเคขอบคุณครับได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองชิมก่อน รสชาติเหมือนกันเลย
เหมือนไข่เป็ด
เอามาครับมามา มาให้นายสถานีเป็นเกียรติหน่อยครับให้เขาให้ชิมหน่อยครับตักเลยครับ
ทำไม
ตักชิมเลยครับไข่ไข่ห่านไข่ห่าน
ไอ้ใบใหญ่
มัน
ใบหนึ่งขนาดนี้อะนายผมไอ้กล้าให้ผมมาใบหนึ่ง มันก็เหมือนไข่เป็ดนั่นแหละ
ตักเยอะๆเลยครับ ลองชิมดูอร่อยไหม
ใบหนึ่งเท่ากับสามใบได้อะไข่
เหมือนกันปกติหรือวะ
เหมือนกัน
ปกตินะ ตักไปเลยอะไรอ่ะ
เอาให้เอาให้นายไปเลย
กินกับข้าว
เอานี่นะเอาไข่ไข่เจียวไปใบหนึ่งเอ้ไข่ดาวไปใบหนึ่ง
เออไข่ดาวเนี่ย
ไข่ดาวไปเลยไข่ดาวกินกับข้าว
เลยก็ได้
นายจะเอาไข่ห่าน <laughs> ไข่ห่าน
เดี๋ยวพาไปให้พี่ชิมก่อน
มันได้มาใบเดียวใบหนึ่งเท่ากับเกือบสามใบแต่ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง
เออ
โอเคครับไปพาไปให้พี่กีเราชิมละ
ไปไป
เหมือนกับว่าของที่ไม่เคยกินเดี๋ยวจะซื้อ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนจะซื้อไอ้ไข่นกกระจอกเทศมาให้
โอเคพี่
ไอ้ยานกกระจอกเทศเลยอ่ะ
เดี๋ยวครับตากล้องเรายังไม่ได้ชิมด้วยครับแล้วก็ผมยังไม่ได้ชิมด้วยครับไป
<laughs>
เราต้องให้พี่ๆอาวุโสหรือว่า รุ่นพี่เราชิมไปให้หมดก่อนนะครับไป
อืม
ตามมาพี่กี้ คัดก่อนพี่เดี๋ยวก็ได้
อ่ะ เอา
เอาครับพี่ลีอย่าชิมไก่ห่านแล้วนะครับ
อืม
ดูครับ รสชาติเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็เหมือนไข่ไก่ดีนะก็อร่อยดี
อ๋อโอเคครับ โอเคครับนี่ ถ้าขึ้นเวลาก็ขึ้นแล้ว
อืมแบกเกมาแล้ว
นี่ ดูครับ
ว้าว
อืม
อ่ะแบกเกแบกเก
ไข่ห่านไก่ห่าน
อืม
ลองชิมรสชาติ
โอ้
อืม
เดี๋ยวนะครับ รสชาติผมว่ามันจะมันกว่า มันจะถึงแบบเนื้อของไข่อารมณ์แบบไข่มากกว่า
อืม
อืม
<laughs>
อืมอืม
เป็นยังไงบ้างเว้ย
อร่อยกว่าไข่เป็ดนะ
อร่อยกว่าใช่ไหม
ใช่
อร่อยกว่าไข่เป็ดนะโอ้ผมว่ามันแบบมันมันกว่าพี่
ใช่
ไม่ค่อยคาวนะ
มันมันกว่าใช่
เออใช่
อร่อยว่ะ
น่าอร่อยนะ
เออ
เหลือเชื่อ
อืม
โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เอาแบบนี้ดีกว่าสรุปก่อนสรุปก็คือไข่ห่านของเรานะครับที่ว่าเขาจากที่ว่าเขาจิ้มจิ้มกันก็ เหมือนกับไข่ไก่หรือไข่เป็นปกติครับแต่มันจะมีความมันความแบบ มันกว่าครับอร่อยกว่าสัก ถ้าว่าเป็นไข่ไก่ก็แปดระดับไอแต่ถ้าเป็นไข่ห่านนี่ก็สิบระดับแบบเต็มไปเลยสิบเต็มสิบเลยครับ
อืม
สรุปก็คืออร่อยอะครับอร่อยมากๆถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเสือฟีล์มด้วยนะครับผมครับวิดีโอนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ